หลักประจำมันนะครับ แล้วก็โอ้บินมาฝูง โอ้โหเนี่ยบางวัน200-300ตัวนะ เนี่ย ไม่ได้โม้นะครับแถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ยอยู่ข้างหน้าต่างบ้านผมห้องผมเลยนะครับ ที่ซองนะครับ เดี๋ยวต้องหาโทรศัพท์ ดีๆนะครับ แบบซูมไกลๆได้นะครับแบบชัดๆนะครับอนาคตนะครับเราจะ อันนี้ไอเครื่องกาสั่งนะครับนายไข่จ้อง นะเยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ไอ้นี่มันไม่ใช่เอี้ยงนะสองตัวเนี้ย นี่เห็นไหมเห็นไหมสองตัวนี้ ด้านบนเนี่ยนะสองตัวนี้ที่คู่กันมันไม่ใช่นกเอี้ยงนะแต่โทรศัพท์ผมไม่ดีเอง มันไม่ใช่นกเอี้ยงนะ มันมาแจมกับเขานะครับ มันเป็นนกบวชนกอะไรไม่รู้ จะมีนกบวชชนิดหนึ่งที่เลียนแบบเสียงได้เยอะนะครับโอ้โหนกบินกัน โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมครับ มันช่างเยอะมากโอ้โห นี่นะครับ โอ้โหเยอะมากๆนะครับโอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้วเนี่ย หลายคนหาว่าผมโม้นะครับ หาผมโม้มันจริง200-300ตัวนะครับ300อัพนะครับ ที่ผมประเมินดูนะครับประเมินแบบ ใช้เครื่องสแกน เทคโนโลยีทันสมัยนะครับ ที่โลกต้องจารึกนะครับ ไปแล้วไปแล้วชอบดูนะครับ อนาคตก็คือเราจะซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับ มาถ่ายนะครับซูมนะครับ100เท่านะครับพิกเซล เนี่ยบางคนหาผมโม้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เยอะมากนะครับ นี่ มาโม้นะครับมันชอบมันโม้ ว่าโอ้ ตอนเย็นนะครับเขาจะมารวมตัวนี่ก่อนเข้านอนนะครับ มาโม้นะครับโม้เอ้ย กูนี่กูไปขโมย อะไรวะ ขโมยมะละกอขโมยกล้วยนะครับบ้านขโมยตำลึงบ้านคนนู้นคนนี้กินมันก็จะโม้ ตามภาษามันนะ ตามภาษามันนะ รวมตัวมันสภากาแฟตอนเช้าก็มารวมตัวลักษณะนี้นะครับ รวมตัวลักษณะนี้ตอนเช้าเนี่ยก่อนตะวันขึ้นนิดนึงก็มารวมตัวประมาณสัก10 นาทีนะครับ มาคุยมาโม้กัน พอสักพักหนึ่ง ก็บินไปนะครับบินไปชีวิตใครชีวิตมันครับต่างคนต่างออกไปหากินนะครับ แล้วก็มารวมตัวก่อนตะวันตกดินอีกครั้งนะครับโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ นี่เป็นจุดผมอยากรู้นะครับ ว่าพวกมันไปอาศัยกินกันที่ไหนนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ก็คือ ชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครไปวุ่นวายนะครับ น้องก็เลยอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยววันไหนนะครับ ผมจะพาเดินนะครับเลาะสายไฟแล้วถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะตะลึงนะครับ ว่านกเอี้ยงนะครับ มหาอะไรวะ นกเอี้ยงนะครับโอ้โหแบบ ต้องเป็น500ตัวมันต้องมีอะนะเยอะมากนะครับ อ้าวแล้วคำถามว่า เอาพาดูนกเอี้ยงนะครับใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเด็กๆเด็กๆเห็นไหมครับนี่ห่างจากบ้านประมาณ20 เมตรนะครับ ดูแต่เอี้ยงเงานะครับดูเอี้ยง เอี้ยงจริงเอี้ยงเอี้ยงจริงเอี้ยงครูก็เอี้ยงจริงเหมือนกันแหละ <laughs> เอี้ยงเอี้ยงนะครับพันสาลิกานะครับนี่เห็นไหมน้องๆมาแล้วมารวมตัวกันแล้วนะครับ ผมเดินลงไปไม่ได้นะครับเดินลงก็พุบไปเลยไปถ้าบินไปตัวหนึ่งก็พุบเป็นขโยง โน ไอ้นกปากห่าง นกปากห่างนะครับนี่นกปากห่างนะครับ นกปากห่างนกกระยาง แถวบ้านมีเยอะนะครับนกปากห่างเชื่อนี่แหละอยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ยเดินมา เจอทุกวันนะครับคุ้นกับคนมากนะครับเพราะว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับสวนปาล์มเยอะมากนะครับ สวนปาล์มมีร่องน้ำมีอะไรเนี่ยหน้าฤดูฝนนะครับ นกปากห่างจะเห็นเยอะมากนะครับ ยิงไม่ได้นะครับยิงก็ ติดคุกนะครับมันสัตว์สงวนนะครับ เอี้ยงสาลิกานะครับ แต่เอี้ยงพันธุ์นี้นะมันจะคุ้นมากนะครับมันจะมี ไอ้นก อะไรไปแจมเขาเนี่ยนกบวชนกหาอะไรเนี่ยนะตรงกลางนะครับ คุณเห็นไหมนี่สองตัวเนี่ยดูแถวบนสุดเนี่ยครับ ไม่ใช่เอี้ยงนะ ไม่ใช่เอี้ยงนะครับมันเป็น นกบวชอะไรมันเข้าได้ไอตัวนี้สองคู่เนี่ยมันเข้าได้ทุกนกเลยนะ มันจะมีนกแซงแซวบางวันก็มาเกาะนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหม นี่พาดูนกเอี้ยงนะครับ วันนี้เมื่อวานเห็นไหมเมื่อวานมานอนต้นนี้กับต้นมะพร้าวนะครับวันนี้ไม่มานะครับ วันนี้อาจจะเปลี่ยนจุด แต่ว่าจุดประจำเขาก็มีต้นมะม่วงนะครับกับต้นขี้เหล็กเนี่ย ต้นขี้เหล็กทุกวัน เห็นไหมครับนี่ต้นขี้เหล็กเห็นไหมโอ้บินมาเกาะเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะ ฟัน ต้นกล้วยให้หมดเกะกะชิบหาย เห็นนะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมเนี่ยหัวดุบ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 เนี่ยต้นขี้เหล็กนะครับแล้วก็มีเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าวต้นนี้ต้นมะพร้าวเนี่ยนี่เห็นไหม โอ้ยมันบังเนี่ยต้นเนี้ยต้นมะพร้าวต้นเนี้ยนะครับ หลักประจำมันนะครับ แล้วก็โอ้บินมาฝูง โอ้โหเนี่ยบางวัน200-300 ตัวนะ เนี่ย ไม่ได้โม้นะครับแถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ยอยู่ ข้างหน้าต่างบ้านผมห้องผมเลยนะครับ ที่ซองนะครับ เดี๋ยวต้องหาโทรศัพท์ ดีๆนะครับ แบบซูมไกลๆได้นะครับแบบชัดๆนะครับอนาคตนะครับเราจะ ไอ้นี่ไอเครื่องกาสั่งนะครับนายไข่จ้อง นะเยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ไอ้นี่มันไม่ใช่เอี้ยงนะสองตัวเนี้ย นี่เห็นไหมเห็นไหมสองตัวนี้ ด้านบนเนี่ยนะสองตัวนี้ที่คู่กันมันไม่ใช่นกเอี้ยงนะแต่โทรศัพท์ผมไม่ดีเอง มันไม่ใช่นกเอี้ยงนะ มันมาแจมกับเขานะครับ มันเป็นนกบวชนกอะไรไม่รู้ จะมีนกบวชชนิดหนึ่งที่เลียนแบบเสียงได้เยอะนะครับโอ้โหนกบินกัน โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมครับ มันช่างเยอะมากโอ้โห นี่นะครับ โอ้โหเยอะมากๆนะครับโอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้วเนี่ย หลายคนหาว่าผมโม้นะครับ หาผมโม้มันจริง200-300 ตัวนะครับ300 อัพนะครับ ที่ผมประเมินดูนะครับประเมินแบบ ใช้เครื่องสแกน เทคโนโลยีทันสมัยนะครับ ที่โลกต้องจารึกนะครับ ไปแล้วไปแล้วชอบดูนะครับ อนาคตก็คือเราจะซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับ มาถ่ายนะครับซูมนะครับ100 เท่านะครับพิกเซล เนี่ยบางคนหาผมโม้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เยอะมากนะครับ นี่ มาโม้นะครับมันชอบมันโม้ ว่าโอ้ ตอนเย็นนะครับเขาจะมารวมตัวนี่ก่อนเข้านอนนะครับ มาโม้นะครับโม้เอ้ย กูนี่กูไปขโมย อะไรวะ ขโมยมะละกอขโมยกล้วยนะครับบ้านขโมยตำลึงบ้านคนนู้นคนนี้กินมันก็จะโม้ ตามภาษามันนะ ตามภาษามันนะ รวมตัวมันสภากาแฟตอนเช้าก็มารวมตัวลักษณะนี้นะครับ รวมตัวลักษณะนี้ตอนเช้าเนี่ยก่อนตะวันขึ้นนิดนึงก็มารวมตัวประมาณสัก10 นาทีนะครับ มาคุยมาโม้กัน พอสักพักหนึ่ง ก็บินไปนะครับบินไปชีวิตใครชีวิตมันครับต่างคนต่างออกไปหากินนะครับ แล้วก็มารวมตัวก่อนตะวันตกดินอีกครั้งนะครับโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ นี่เป็นจุดผมอยากรู้นะครับ ว่าพวกมันจะไปอาศัยกินกันที่ไหนนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ก็คือ ชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครไปวุ่นวายนะครับน้องก็เลยอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยววันไหนนะครับผมจะพาเดินนะครับเลาะสายไฟแล้วถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะตะลึงนะครับว่านกเอี้ยงนะครับ มหาอะไรวะ นกเอี้ยงนะครับโอ้โหแบบ ต้องเป็น500ตัวมันต้องมีอะนะเยอะมากนะครับ อ้าวแล้วคำถามว่า นกเอี้ยงมันทำรัง ที่ไหนยังไงก็ ไอ้ก็คือกลางคืนมันจะพักเนี่ยตามต้นมะพร้าวตามนี้นะครับแต่รังน้องนะครับก็จะไปอยู่ตาม ไอ้ต้นมะพร้าวบ้างเป็นคู่ทำรังไอ้ต้นปาล์มบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ต้นปาล์มบ้างนะครับ อะไรแบบนี้ต้นไม้สูงๆอะไรเนี่ยนกเอี้ยงมันจะทำรังลักษณะนี้นะครับ ทำรังสูงนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับโม้กันชิบหายไอ้เนี่ยคุณเห็นคู่นี้ไหม นี่คู่เนี้ยเนี่ยขวามือสุดเนี่ยไม่ใช่นกเอี้ยงนะครับ แต่มันมาแจมกับเขานะครับ ไม่ใช่นกเอี้ยงเลยครับ อ๋อสี่ตัวเลยนะครับ นี่สี่ตัวนี้เลย สี่ตัวนี้สี่ตัวนี้เห็นไหมสี่ตัวนี้ที่เดินไปเดินมาเนี่ย ไม่ใช่นกเอี้ยงนะครับนี่เห็นไหม สี่ตัวนี้ไม่ใช่นกเอี้ยงนะครับไม่ใช่นะครับ หัวมันจะแหลมๆนิดนึง อันนี้นกเอี้ยงสาลิกานะครับหรือนกเอี้ยงเขาเรียกว่านกเอี้ยงแดงนะครับ แถวบ้านผมเขาจะเรียกว่านกเอี้ยงหูมันมีหูสี มันมีสีเหลืองนะครับข้างๆหูคล้ายเหมือนกับหูคนน่ะแล้วเป็นสีเหลืองเขาก็เรียกว่าเอี้ยงหูนะครับแล้วก็ มาแล้วบางทีเขาก็เรียกว่าเอี้ยง สาลิกานะครับภาษาศัพท์กลางนะครับเอี้ยงสาลิกานะครับบางทีเขาก็เรียกว่าเอี้ยงอะไรวะเอี้ยงแดงนะครับ มันเรียกได้หลายแบบนะครับอยู่ที่ท้องถิ่นนั้นๆจะเรียกนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาก็คือศัพท์กลางมันเขาเรียกว่าเอี้ยงสาลิกานะครับ มันจะมีหูนะครับ ผมว่าความสามารถในการร้องผมไม่รู้นะว่าน้องมันพูดได้หรือเปล่านะครับ ก็อยากจะลองเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ไอ้นี่ไอ้สามไปแล้วตัวหนึ่งไอ้สามตัวเนี้ยสามตัวเนี้ย ไม่ใช่นกเอี้ยงนะครับ นี่ได้ยินเสียงไหม คุณได้ยินเสียงไหมแก๊ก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 มันไม่ใช่เสียงเอี้ยงนะแก๊ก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  ไม่ใช่เสียงเอี้ยงนะ เห็นไหมเห็นไหม แก๊กแก๊กแก๊กไม่ใช่เสียงเอี้ยง นกบวชนกอะไรวะ เริ่มที่จะไปแล้วนะครับ เริ่มที่จะไปแล้วเริ่มที่จะไปแล้วเริ่มที่จะไปแล้วนะครับ เราก็ไม่วุ่นวายนะครับปล่อยให้มัน เมื่อก่อนบ้านผมมีต้นขี้เหล็กอยู่หน้าบ้านนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนั้นโดนกรมทางหลวงเขาไถนะครับเอารถแทรกเตอร์เอารถแทรกเตอร์มาไถนะครับ นกเอี้ยงก็อยู่หน้าบ้านผมนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ แก๊ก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 นี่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 มาแล้วนะครับ แก๊งมันนะครับไอ้นี่ไม่ใช่เอี้ยงนะครับ นี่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  นี่สามตัวนี้นะครับ แถวนี้นะครับ นี่ สามตัวนี้กับสามตัวนี้หกตัวพอดีคู่มันไม่ใช่เอี้ยงนะครับ นี่นี่โทรศัพท์ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่เอี้ยงนะครับ สีมันจะจืดๆไม่ใช่สีมันจะจืดๆไม่มี นกบวชอะไรไม่รู้ เพื่อนมันบอกว่านกบวชอะไรไม่รู้แต่ไอ้นี่ไม่รู้นะ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละเลียนแบบเสียงได้เยอะนะครับ เดี๋ยวก็มาแล้วมาแล้วมาแล้วพวกมึง ยาวเหยียดนะครับเนี่ยครับก็คือชาวบ้านเขาไม่วุ่นวายเขาก็ไม่ไล่นะ นอนเนี่ยต้นมะม่วงอยู่ตรงนั้นน่ะเขาไม่ไล่มันนะ ปล่อยให้มันขี้อะไรก็เขาก็ อยู่กับต้นมะม่วงเฝ้าลูกมะม่วง นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่เสียงนกเอี้ยงนี่เห็นไหมสามตัวเนี้ย สามตัวเนี้ยไม่ใช่นกเอี้ยงนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่เอี้ยง นี่นะครับสามตัวนี้กับสามตัวนี้เนี่ยคู่มันเนี่ย เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พาชมนกเอี้ยงตอนเย็นนะครับมีนกกระยางนะครับนกกระยางจันแซงนะครับบินมาแล้วเย็ดแมว กูถือโทรศัพท์10 นาทีพอดีเมื่อยแขนชิบหายกูไอ้ห่านะครับมานกยางโอ้มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับมันมาแล้วมันมาแล้วพอกูจะเนี่ยนี่สามแก๊งสามชาเนี่ย กับอีกแก๊งสามชาเนี่ยสามตัวเนี่ย โทรศัพท์ไม่ดีนะครับโทรศัพท์ดีๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องอยากจะซื้อกล้องเหมือนกันแล้วแปลงไอ้ memory กล้องดีๆนะครับเดี๋ยวอนาคตนะครับ1 ล้านพิกเซลรูปีนะเหยียดแหมมาแล้วมาแล้วพอมึงพอกูจะวาง มาทันทีเลยโอ้ยไปแล้วเหลืออีก3ตัวนะครับอ๋อมึงก็ไปแจมกับเขาอีกนะมันก็ไปแจมกับเขาอีก ไอ้ห่านกอะไรเนี่ย3ตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วมันจะต้องมีอีก3ตัวนะครับหรือว่ามีอีกตัวนึงมันจะเข้าคู่กัน นี่ไอเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผัวเมียกันเนี่ยผัวเมียกันอีกตัวนึงก็ มันไปอยู่แทรกอยู่ในนกเอี้ยง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูจะได้วางตอนไหนวะเนี่ย แล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วนะครับนี่6 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้6 โมงแล้วนะครับทุกคน ทุกคนมาแล้ว6 โมง6 โมง6 โมงโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ไหวแล้วผมเมื่อยแขนแล้วนะถือโทรศัพท์มา10 กว่านาทีแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพาชมนกเอี้ยงตอนเย็นก่อนเข้าบ้านนะครับมันชักร้อยแรงนะครับนายไข่จ้องนะครับ